โอเค สวัสดีครับผม วันนี้มาถึงการทดสอบ Ally X กับ Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับ เพื่อนๆนะ แล้วผมก็จะต่อจอทดสอบให้ด้วยว่าเฟรมตกไปเยอะแค่ไหนเวลาต่อจอ แล้วผมคิดว่าผมคงไม่ถนัดในการเล่นบนจอยของมัน ผมจะต่อคีย์บอร์ดกับเมาส์เข้าไปใน hub ตัวนี้ด้วย สนใจ hub ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ description ผมนะครับ พอร์ตต่อ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ จ่ายไฟให้ตัวนี้วิ่ง สามสิบ วัตต์เต็ม speed HDMI ต่อขึ้นจอได้ พอร์ต ยู เอส บี สอง ช่องเพียงพอต่อการใช้เมาส์กับคีย์บอร์ด ด้านใต้ต่อ เอส ดี card ได้นะครับ โอเคตามนี้ อ่ะ ผมตั้งอะไรบ้าง ผมตั้งเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆ ทุกครั้งที่ผม test ทดสอบ ผมจะมาเซตตรงนี้เป็น auto นะครับ อ่ะ อันนี้บังอยู่เนาะ ปิดก่อน นี่ ตั้งเป็น auto ครับ สามารถรับชมผมได้แบบ สี่ เค หน้าจอนะครับ หน้าจอเพื่อนจะได้ชัดๆนะ auto เพื่อให้เครื่อง Ally X จัดสรร Windows สิบเอ็ด ให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจัดการเอง เปิดทุกฟังก์ชันของ AMD Support On ทั้งหมดนะครับ ตามนี้นะ ข้างบน auto นี่คือเซตค่าที่ผมใช้นะครับเพื่อนๆ ไปครับเข้าเกม มา เซตค่าที่ผมเซตไว้เนี่ยคือ เป็นค่าที่เล่นได้ดีที่สุดแล้ว ที่ผมลองนะครับ ประหลาดใจมาก เกมภาพสวยอย่าง Call of Duty Modern Warfare สาม ปรับสุดได้ทั้งหมดเลย นี่คือเจ๋งมาก ดีมากครับ เกมภาพสวยแล้วก็ อ่ะ มาดูกันนะ ในส่วนของฟังก์ชันการปรับค่าเนาะนะผมเล่นอันนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มันต้องเสียบเมาส์กับคีย์บอร์ดกดนะ มันจะคล่องแคล่วกว่านี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อยู่ไหนเนี่ย ฟังก์ชันมัน ดูอย่างนี้ก็จะงงๆนิดนึง การตั้งค่า ทำยังไงอะดูอย่างนี้งงนะ ผมงงนะ วิธีการกดมันอะเราต้องเลื่อนตรงไหนเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวสาธิตในนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยกดให้ดูนะครับ เพราะว่ากดจากปุ่มเนี้ยมันกดลำบากนิดนึง อ่ะ gamepad เหรอ อ่ะ แบบเดสก์ท็อป ได้ไหมมันให้ไม่ได้แบบนี้ อ่า ได้ได้ อ่า นี่ไง การตั้งค่า อืม มันกดไม่ได้นะ การตั้งค่า ทำไมกดไม่ได้ ไม่รู้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ให้กด เดี๋ยวผมลองต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดอีกทีหนึ่ง แต่จะลองให้ดูก่อนว่ามันเล่นได้แบบนี้ ไม่เบานะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปก่อน ภาพบนจอ Ally X เนี่ยคมชัดสวยใช้ได้เลยสำหรับเกมนี้ ต้องบอกก่อนใครซื้อมาเล่น Call of Duty Modern Warfare สาม ต้องยินดีกับทุกคนด้วย มันปรับสุดได้นะครับ มันปรับสุดได้เลยอ่ะ เข้าแล้วเนี่ย พอมาเป็นเล่นบนนี้งงเลยปุ่มอ่ะ อ้าวตัวผมไปไหนเนี่ย อ้าว อ่ะเปิดข้างจอกัน เออ เกมแพด อ้าวตัวเองไม่มา เอาต้องกดก่อน โอเคไม่งงจอฮะ อ่ะอ่ะมันเคลื่อนไหว ยังไงไม่รู้นะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้แบบวิ่งมาแบบเป็นไก่แล้วกัน อ่า ให้เขายิงยิงไปก่อน เสียงใช้ได้ อ่า เดี๋ยวนะปิดการ controller โอเค อ่ะ เอางงเลยเล่นอย่างนี้งงนะครับ ปุ่มกดผมไม่ถนัด ขออนุญาตเซตแล้วกันเนาะ มันเล่นยากครับ ไม่ถนัดจริงๆ ขออนุญาตวางฐาน แล้วก็ หยิบคีย์บอร์ดขึ้นมา ตัวหนึ่ง นะครับ นี่ผมหยิบคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้ว มาลองกันเลย สดๆ นะครับ นี่คีย์บอร์ดมาแล้วหนึ่งอัน แล้วผมก็จะเสียบเข้าไปที่ hub ตัวนี้ อาจจะทุลักทุเลสายเยอะนิดนึงนะ บอกก่อน <laughs> อ่ะ ปึ๊บเข้าไป แล้วก็มีเมาส์อยู่ข้างๆ ตรงที่ผมนั่งอยู่พอดี ผมก็จะเสียบเมาส์เข้าไปด้วย นี่ได้เมาส์ได้ไหมมีเมาส์นะ เสียบเข้าไปอีกรูหนึ่งนะครับ ให้เขายิงไปก่อน ให้เขาเตะไปก่อน โอเค ตอนนี้เสียบเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เหลือไว้ก่อน พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ไว้ข้างๆ อ่ะ โอเค อ่ะ มันกำลัง detect กันอยู่ แป๊บหนึ่ง มาลองครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว อ้าวมันไปไหนแล้วหน้าต่างเกมผมหาย อยู่นี่ปึ๊บ ได้ไหม ได้หรือยัง อ่า ตอนนี้ ตอนนี้คีย์บอร์ดกับเมาส์ยังไม่ เอ้ย คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดยังไม่เข้า ไหนคีย์บอร์ดอยู่ไหนเนี่ย สายมันไม่ค่อยดี อ่ะ ไม่รู้เข้ายัง เอาเด้งครับ เด้ง <laughs> เด้งเข้าเด้งออกอยู่ อ่ะ เสียบกันสดๆ อ่ะ ยังไม่เข้าใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ให้มัน เอ้า มันไม่มีคนแบนเราวะ มันไม่ออก ทำไมไม่มีคนแบน เดี๋ยวนะผมดูก่อน สายคีย์บอร์ดอยู่ตัวไหนเนี่ย อยู่ตัวริม แป๊บหนึ่งขออนุญาตเสียบไปเสียบมาก่อน อึ๊บ สลับสายกัน ปึ๊บ มันเป็นที่คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆตัวนี้ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ยังยังไม่เข้า อ่ะ เสียบใหม่เลยแล้วกัน อืม ถอดหมดเลย ทั้งยวง ปึ๊บ ยังไม่ได้ เฮ้ย ทำไมไม่มีคนแบนนะ เออ แปลก ผมต้องปิดเกมออกก่อนแล้วถ้าอย่างเงี้ย ปิดได้ไหม โอเค เมื่อกี้ไปตั้งตรงนี้ปะ เป็นไปได้นะ มันเลยยังไม่สับไปหาตัวคีย์บอร์ด แต่เมาส์มันเข้านะ เมื่อกี้ มาดูกันครับ โอเค ไม่รู้ว่าใช้ได้ยัง อ้าว เมาส์มันใช้ได้แล้วนี่หว่า ปิดตัวนี้ก่อน ขวาง ขวาง ขวางตา อ่ะ โอเค แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ สับไปสับมากัน ได้ไหม สายมันไม่ดีครับ ไอ้ตัวเนี้ย คีย์บอร์ดเนี่ย ได้ยัง อ่า ได้แล้ว มาแล้วนะครับ ต้องทับสายนิดนึง โอเค เข้าเล่นเลยนะครับ แม่เสียเวลากับการจัดการ <laughs> ต้องบอกที่มันเด้งดังๆเนี่ย มันเป็นที่ไอ้คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ไอ้สายเนี่ยไม่ค่อยดี สายที่ต่อกับตัวมัน โอเค ตอนนี้ถนัดผมละ ใช้คีย์บอร์ดและเมาส์นะครับ ต่อผ่านฮับเสียบ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ให้กับตัว allyx นะครับ เสียบพอร์ตเข้าไปในตัวมันนะครับผม ต่อเมาส์คีย์บอร์ด ครบเลยนะ มาลองกันนะ อ่ะ เขาตั้งตั้งค่าได้เลยตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ผมบอกก่อนถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นนะ ผมจะบอกเลยนะครับ การแสดงผลเป็น AMD Graphic นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Full HD นะครับ ตามนี้ ประสิทธิภาพนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค คุณภาพนะครับ ผมตั้งสูงสุดขีดเลยนะ เห็นไหม สูงสุดขีด ถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็น ผมจะพากแล้วกัน สูงสุดขีดนะครับตรงนี้ เออ ตั้งไว้สูงสุดขีด แล้วก็ทุกอย่างก็ปรับสุดไว้หมดเลย นี่เป็นค่อนข้างดีเลยทีเดียว หมายความว่ามันปรับสุดได้นะครับ แบบ Full HD บนหน้าจออะไรเล่นได้แบบลื่นแน่ๆนะครับ นี่ผมตั้งไว้ สูงสุดทั้งหมดนะครับ นี่เห็นไหม ต่ำกับปกติก็เอาปกติ สูงสุด สูงทั้งสองอย่าง สูงสูงสูงทั้งหมด เซตค่าสูงไว้ทั้งหมดแบบ Full HD ตามสเปคของ Ally X เลยนะครับ อันนี้ลองเล่นเลย อ่ะ เดี๋ยวเปิดเฟรมข้างจอด้วย เดี๋ยวมองไม่เห็นกัน เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นจอใหญ่ เดี๋ยวต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าจอขึ้นอีกทีหนึ่ง จะได้เห็นกันแบบชัดๆกว่านี้ อันนี้ผมจะลองในแบบเล่นกับตัวเครื่องมันอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เห็นกันว่ามันจะประมาณไหน อ่า เปิด เอฟ พี เอส อะไรต่างๆอยู่ข้างจอด้านนี้ ไม่เป็นไร ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน ตอนนี้วิ่ง สามสิบห้า วัตต์นะครับ เอ พี ยู วัตต์ แล้วก็ส่วน frame rate ใช้ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ วิ่ง เจ็ดสิบ กว่าเลยนะ ซี พี ยู ทำงาน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ จี พี ยู ทำงาน เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด สองพัน กว่าเมกะเฮิรตซ์ อุณหภูมิเครื่อง แปดสิบเก้า องศานะครับ แบตเตอรี่วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น มา ย้ำนะครับ อันนี้ประสิทธิภาพล้วนๆของตัวเครื่องโดยที่ยังไม่ได้ต่อออกมอนิเตอร์ เสียบแค่ฮับ จ่ายไฟ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ให้กับมันนะครับ แล้วก็ต่อคีย์บอร์ดกับเมาส์แค่นั้นเอง เดี๋ยวมาลองเล่นกันในเกม เดี๋ยวผมบอกอารมณ์แล้วกัน สำหรับคนที่ลังเลกำลังจะซื้อมาเล่นเกมนี้เป็นอย่างไร รีวิวแบบบ้านๆ ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องตัดต่อนะครับ คลิปเดียวจบ เดี๋ยวลองเข้าแบบนี้ พอวิ่งได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ทดสอบสักแป๊บหนึ่งเสร็จ เดี๋ยวผมจะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ขึ้นจอให้ดู ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรนะ ใครอยากต่อแบบโคลนนะครับ เปิดที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เข้า option เลือกเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบเปิดคู่ไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องเสียบแล้วให้ภาพมันหายจากเครื่องนี้ อ่ะ ในกรณีที่เพื่อนๆ ไม่อยากให้มันมีความร้อนที่ตัวเครื่องใช่ไหม ก็ต่อธรรมดา มันจะตัดไปปกติ มันจะไปขึ้นจอใหญ่แทน จอเล็กมันก็จะปิดไปใช่ไหม ตัวเครื่องก็จะร้อนน้อยลงด้วยนะครับ เผลอๆได้ frame rate ดีกว่าเดิมอีกต่างหาก เพราะว่ามันร้อนน้อยลงนั่นเองนะครับ นี่ลื่นไหลไม่ลงนี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ ปรับสุด Full HD ครับ Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับ เล่นได้แบบลื่นไหลนะ เพื่อนๆมีคีย์บอร์ดเมาส์ถนัดจัดเต็มได้เลยนะครับ บนหน้าจอเนี่ยเห็นไหมผมซัดแล้วนะ นี่ไปเลย อุ้ยโดนลูกแฟลชลื่นดีใช้ได้ อ้าวชุบโอ้โห แรมยี่สิบสี่กิกถือว่า เอาอยู่ สไลด์จัดเต็มครับ เอ้าโดนยิงเฉย ลำโพงไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ เสียงก็ทั่วๆไปเหมือนคล้ายๆตัวเดิมแหละ ปัญหาอยู่ที่ว่าจอมันเล็กไปนิดนึง เกมอย่างนี้ผมแนะนำเล่นจอใหญ่ๆ มันมองไม่ค่อยทัน เห็นไหม ทิ่มก็ทิ่มไม่ตายเห็นไหมเพราะว่าผมมองไม่เห็นนะ เพราะว่าผมนั่งห่างด้วยนะ นั่งห่างตอนรีวิวนะครับ แต่เวลาเล่นจริงอะตอนเล่นใกล้ๆไงเพื่อนโอเคแหละ มันก็ได้อยู่ แต่ถ้าไปเล่นบนจอยหน้าปัดของ Ally X ผมว่าไม่ work อะมันไม่ถนัด เวลากดอะ มันอยู่ห่างกันเนี่ย เราต้องการความรวดเร็วเกมนี้ นี่จิ้มไปเลย จิ้ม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 แบบนี้ เป็นไงครับ อ่ะ ผมจะรายงานนะ ตอนนี้ ซี พี ยู ทำงานน้อยลงเยอะเลยนะ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ เลย อุณหภูมิ แปดสิบสาม องศา พอเล่นจริงลดไปอีกนะครับ ถือว่าคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับ ได้ข่าวว่าเปลี่ยนตัวระบายความร้อนใหม่สำหรับ Ally X นะ ดีกว่ารุ่นแรกนิดนึง นิดนึงนะ ใช้คำว่านิดนึง แบตเตอรี่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วัตต์นะครับ ต่อไฟ พี ดี หนึ่งร้อย เข้าไป ตัวฮับจะร้อนๆนิดนึง แต่ว่าไม่มีปัญหาหรอกครับ มันก็ต้องร้อนแล้วของมาทำงานนะครับ ก็ frame rate ห้าสิบ กว่าเล่นได้สบายครับ เกมนี้ ห้าสิบ เฟรมขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเล่นได้แล้ว ใช้ได้ แต่สำหรับคนชอบเฟรมมากๆก็อาจจะต้องปรับลดกราฟิกลงไป แต่รับรองได้เลยว่าเอาอยู่นะครับ ผมได้ test แล้วตอนนี้ก็คือว่ามันปรับสุดได้เลยสำหรับ Call of Duty Modern Warfare สาม ในรูปแบบต้องบอกว่า ตั้งปกตินะครับ พื้นๆ แล้วก็รูดปรับสุดอย่างนี้เลยนะครับ จิ้มไป จิ้มไป ผมเล่นโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันติดขัดอะไร มันโอเคมาก แต่ปัญหาระยะห่างมองไม่เห็นนะครับ มันไกล จอมันไม่ได้ใหญ่มาก เราต้องเล่นใกล้ๆมานิดนึง เออ เนี่ยผมเล่นอยู่ก็ลื่นไหลดีนะ อ่ะ ตอนนี้ test เรียบร้อยแล้ว frame rate ห้าสิบกว่า หกสิบกว่า ตอนนี้ผมจะ เดี๋ยวนะ หาที่ อ่ะ ผมจะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปแล้วนะครับ ผมหยิบ เอช ดี เอ็ม ไอ ขึ้นมาแล้ว หนึ่งเส้น เหมือนเดิม ผมก็จะอ้อมมาเสียบเครื่อง ตอนนี้มันอยู่ไกลไปนิดนึง ครับ ผมต้องต่อครับ สายมันสั้น <laughs> ผมต้องเอาฮับมาใกล้ขึ้น นิดหนึ่ง ขออนุญาตแป๊บเดียว อึ๊บ เสียบฟึบ เสียบแล้วนะ อ่า ถึงตึงแล้วนะ เออ เอาสิ โอเค อ่ะ เห็นยังครับ อ่ะ เพื่อนๆ เห็นไหม เสียงมันอาจจะไปออกที่ ที่ตัว จอนะครับ เสียงมันออกที่ตัวจอนะตอนนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เรื่องเสียงช่างมัน ผมให้ดู ในตัวเครื่อง Ally โคนขึ้นไปนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ผ่านกันไป ผมดูจากภาพแล้วเนี่ย Full เอช ดี เล่นได้สะใจสบายบือเลย อ่า frame rate ที่ผมเห็น บนจอนี้อาจจะเห็นไม่เต็ม ตัวข้างล่างผมเห็นเต็มนะครับ ผมดูอยู่ เพราะว่าจอข้างบนมันไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ ไอ้ลายเส้นที่ขึ้นบนหน้าจอนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ค่อยดีนะ สีจะขาดขาดนิดนึง สายมันไม่ค่อยดีครับ frame rate ที่ผมเห็นบนหน้าจอนะครับ ห้าสิบห้า มีผลเฟรมเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เฟรมตกไปหน่อยนึง ตอนแรกมันวิ่งติดหกสิบหน่อยๆใช่ไหม ตอนนี้มันจะวิ่งประมาณห้าสิบกว่าๆถ้าต่อจอนะครับ แต่ผมเดาว่าถ้าผมปิดจอข้างล่างแล้วไป run ข้างบนเฟรมจะขึ้นไปเท่ามาตรฐานนะครับ เพราะตอนนี้เราใช้สองจอนั่นแหละ เออ เหมือนเอาภาพออกสองที่ มันต้องประมวลผลตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าปิดจอไปแบบไม่โคนแบบเข้าหากันอย่างเงี้ยให้มันเหมือนกัน ผมว่าไม่หนีกันเหมือนเดิม ใช้ได้เลยนะลื่นไหลนะ เล่นได้สบายนะครับ นี่ แค่นี้คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมี พี ซี ไม่จำเป็นจะต้องมีโน้ตบุ๊ก มีไอ้เครื่องนี้เครื่องเดียวไปทุกที่กับคีย์บอร์ดและเมาส์ hub ตัวหนึ่ง สายชาร์จมัน ไปเล่นได้ทุกที่บ้านเพื่อน บ้านแฟน นอกสถานที่ต่างๆ ไปเที่ยว คุณสามารถมันกับมันได้มี Wi-Fi จบทุกที่ครับ นี่คือ Ally X ที่เชื่อมต่อผ่าน hub เนาะ แล้วก็เล่นได้มันๆแบบเนี้ย จบไหมจบนะ เนี่ย อ่ะ ดูการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวนะผมดูก่อน ได้ไหม โอเค ตามนี้ ผมก็มัวแต่มอง ได้ปะกดตรงนี้ไม่ได้ Ally X มันเหมือนมันมันบล็อกไว้ เพราะว่าปรับแล้วปรับเลยนะครับ มันเข้าไปเซตซ้ำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองปิดตัวนี้ก่อน มันอาจจะเป็นตัวบังก็เป็นได้อ่ะปิดแล้ว ได้ไหม ถ้าปรับตรงนี้ได้หรือเปล่า อ้าว ได้นี่ อ๋อ มันบัง มันก็เลยค่อมกัน Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ให้ดูกันอีกทีนะ นะครับ อันนี้ ที แอล ศูนย์เจ็ดศูนย์ เอฟ นี่ก็คือ Ally X นั่นแหละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตามสเปค Full เอช ดี ตามสเปคนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ V-Sync เปิดหมดทุกอย่างนะใช่ไหม คุณภาพนะ สูงสุดขีดนี่ เอ๊ะ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ ใช้อยู่นะครับ เออ ของ เอ เอ็ม ดี อ่ะ เออ วี แรม Scale เก้าสิบด้วยนะ ผมดันไป สูงสุด สูงทั้งหมด ก็คือทางขวาหมดเลยนะครับ ผมปรับไว้หมดแล้ว เอาอยู่สบาย Ally X เล่นต่อขึ้นจอมอนิเตอร์ frame rate อย่างที่เห็น ห้าสิบ หกสิบ อย่างที่ผมบอก เล่นได้สบายนะครับ อ่ะ มองไม่เห็นเฟรมตอนนี้ เปิดที่หน้าจอเข้ามา เออ โอเค โอเคนะ มา อุ้ย ใครคว้างแฟลชวะเนี่ย ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อก็ได้นะครับ hub เพิบหรือว่าจะ Ally X ใต้คลิปผมก็มีลิงก์หมดอะ มีทุกอย่างนะครับ